สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าอุไรวรรณ ศรีวัฒนานุพงศ์ ข้าพเจ้าได้มารู้จักพระเจ้าเมื่อประมาณ 40 กว่าปีมาแล้ว ขณะนั้นข้าพเจ้ายังอยู่ชั้นมัธยมปลาย แต่ข้าพเจ้าเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายชีวิต และพยายามหาคำตอบว่าเราเกิดมาทำไม ตายแล้วไปไหน เราอยู่ไปเพื่ออะไรกันแน่ แต่ข้าพเจ้าก็รู้สึกว่าไม่ได้รับคำตอบ แม้พยายามจะอ่านหนังสือ ธรรมะปรัชญาต่างๆมากมาย พยายามไปวัด ทำบุญ นั่งฝึกสมาธิ ทำหลายสิ่งหลายอย่างในสิ่งที่คิดว่าดีที่สุด แต่ข้าพเจ้าก็ยังไม่มั่นใจว่าเรามีชีวิตไปอยู่เพื่ออะไรกัน ขณะนั้นข้าพเจ้าก็ได้พบกับคริสตจักรโบสถ์ของคริสเตียน ซึ่งเปิดสอนภาษาอังกฤษ ข้าพเจ้ากำลังเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยก็เลยไปเรียน ข้าพเจ้าก็พบว่าอาจารย์หลายคนที่นั่นเป็นคนไทย แต่เชื่อพระเยซู ข้าพเจ้าก็รู้สึกแปลกใจมาก ข้าพเจ้าจึงลองเข้าไปฟัง ขณะที่เรียนภาษาอังกฤษ ก็ไปร่วมประชุมในวันเสาร์อาทิตย์ด้วย เพื่อจะอยากรู้ว่าคริสเตียนเขาสอนอะไรกันข้าพเจ้าไปอยู่ประมาณ 3 เดือน ข้าพเจ้าก็พบว่า เขาเชื่อว่าพระเจ้ามีจริง และพระเยซูเป็นพระเจ้า ข้าพเจ้าก็อยากรู้จักพระเจ้าบ้าง ว่าพระเจ้าเป็นจริงอย่างไร ข้าพเจ้าเลยลองเริ่มอธิษฐาน ในที่สุด ข้าพเจ้าก็อธิษฐานอย่างจริงจังว่าถ้าพระเจ้ามีจริง ข้าพเจ้าก็อยากจะรู้จักพระองค์ ถ้าพระองค์สำแดงพระองค์กับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ยินดีที่จะเชื่อและติดตามพระองค์ ในวันอาทิตย์นั้นพระเจ้าก็สำแดงกับข้าพเจ้า เมื่อข้าพเจ้าฟังพระคำของพระเจ้าในวันนั้นก็รู้สึก ไม่เหมือนกับที่เคยฟังมาก่อน ข้าพเจ้าเริ่ม รู้สึกว่าพระเจ้าพูดกับข้าพเจ้าและรู้ความคิดของข้าพเจ้า ความต้องการของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ารู้สึกตื้นตันใจและร้องไห้ ออกมาอย่างไม่รู้ตัว ข้าพเจ้าต้องยอมรับว่าพระเจ้ามีจริงในวันนั้น แม้ข้าพเจ้ายังไม่เข้าใจอะไรมาก แต่ข้าพเจ้าก็ขอพระเจ้ายืนยันกับข้าพเจ้า มากยิ่งขึ้นโดยการให้เพื่อนของข้าพเจ้ามารู้จักพระเจ้าด้วย พระเจ้าก็ทรงตอบ ภายในอาทิตย์นั้นเพื่อนของข้าพเจ้าก็ได้มารู้จักพระเจ้าเช่นเดียวกัน ทำให้ข้าพเจ้า มั่นใจมากขึ้นและอยากรู้จักพระเจ้ามากขึ้น ขอบพระคุณพระเจ้าที่ข้าพเจ้าได้รู้จักพระเจ้าตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงบัดนี้ ข้าพเจ้ามั่นใจว่า พระเจ้ามีจริง พระเจ้ารักเราและพระเจ้าก็ เป็น ผู้ที่สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นพระเจ้าที่ช่วยเราได้ พระองค์สัญญาว่า ถ้าเราร้องออกพระนามของพระองค์เราจะรอด พระองค์จะทรงโปรดประทานแก่เราอย่างอุดมสมบูรณ์ เราสามารถร้องออกพระนามของพระองค์ร้องเรียกพระนามของพระเยซู โอ้องค์พระเยซูเจ้า เปิดปากและเปิดใจของเรา ร้องเรียกพระนามของพระองค์เราก็จะรอด ขอบพระคุณพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนค่ะ อาเมน